เราไม่รู้ว่าแต่มันขึ้นชื่อว่าสารเคมีมันก็ต้องอันตรายแหละแต่นี้มันไม่มีกลิ่นให้เรารับรู้ ใช่ไหมสารเคมีบางตัวไม่มีไม่มีกลิ่นแต่ไปทำปฏิกิริยากันละร่างกายกับอากาศได้
ก็คือเอาออกจากอำเภอออกจากตัวชุมชนไปดีกว่า
ดีกว่าก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ในอำเภอเมืองประจวบนะครับที่เอาสารเคมีออกไปจากแหล่งใกล้ชุมชนใกล้โรงเรียน ขอบคุณมากครับ
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์ แปด เก้า หก หก สี่ ห้า ห้า สาม สี่
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายไม่ควรขาดด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคาฟื้นฟูความจำด้วยน้ำมันงาขี้ม่อนเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคป้องกันโรคอัลไซเมอร์ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตบำรุงสมองเสริมความจำบูด้าน้ำมันถั่วดาวอินคาลดความดันโลหิตป้องกันอัลไซเมอร์ลดระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันการเกิดโรคมะเร็งเริ่มต้นเช้าที่สดใสไปกับบูด้าน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวและน้ำมันมะพร้าวผสมกลูตาไทโอนสนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพสองศูนย์สองศูนย์หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บูด้าบายประธานหรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า
ที่อย่างในส่วนของพี่นี่ก็คือมีบ้านอยู่ใกล้ๆอำเภอ
บ้านอยู่ใกล้อำเภอ
แล้ว เรารู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เขามีการเก็บสารบีทีไว้อะไร
ก็รู้อยู่รู้ข่าวมาว่ามีเก็บสารไว้ตรงนั้น นี่เป็นห้องประชุมแทนที่จะใช้ประโยชน์อะไรก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องมาเก็บสาร นี่สารเคมีตัวนี้ถ้าว่ามันไม่มีผลกระทบก็ดีไป ถ้าเกิดมีผลกระทบมันก็น่ากลัวอยู่เพราะว่าละแวกข้างนั้นนะมีโรงเรียนอนุบาล มีโรงเรียนเทคนิคสายพาณิชย์แล้วก็บ้านเรือนประชาชนรอบรอบตรงนั้นมีอยู่ แต่นี่ว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรเพราะว่าถ้ามีผลกระทบคงจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว มันเสียที่ที่ว่าใช้ประโยชน์ด้วยห้องประชุมยังใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
เราเคยเข้าไปใกล้ๆหรือไปดู
ก็เคยออกกำลังกายเดินผ่านไปมันก็ไม่ได้มีกลิ่นมีอะไร
ไม่ไม่เคยไปชิดๆกรงเลยไหมชิด
ก็เคยเดินผ่านแต่มันก็ไม่ได้ใส่ใจว่าตรงนั้นคือที่เก็บ สารเคมีว่าตรงนั้นเคยรู้ว่าเก็บที่ห้องประชุมแต่เราก็เคยไม่ไม่ใส่ใจ
นี่ทางจังหวัดทางอำเภอเนี่ยเขาเขากำจัดออกไปนี่เรารู้สึกยังไง
ก็ดี
ดีกว่าเก็บไว้
ดีกว่าเก็บไว้
โล่งใจสบายใจ
โล่งเราไม่รู้ว่าสารข้างในถ้าเกิดมีแตกมีอะไรขึ้นมาจะไปทำปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า
มันจะมีผลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ่าไม่รู้เพราะเราไม่ใช่นักพวกเคมีอะไรพวกนี้
แต่นี่ว่าอย่างที่เขาบอกว่าไม่มีอันตรายเรารู้จักไหม
เราไม่รู้ว่าแต่มันขึ้นชื่อว่าสารเคมีมันก็ต้องอันตรายแหละแต่นี้มันไม่มีกลิ่นให้เรารับรู้ ใช่ไหมสารเคมีบางตัวไม่มีไม่มีกลิ่นแต่ไปทำปฏิกิริยากับละร่างกายกับอากาศได้
ก็คือเอาออกจากอำเภอออกจากตัวชุมชนไปดีกว่า
ดีกว่า
ทีนี้เรามีความรู้สึกอยาก มีกล่าวขอบคุณนายอำเภอผู้ว่าหน่อยไหมที่เราเรื่องอะไร
ก็ก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ในอำเภอ เมืองประจวบนะครับที่เอาสารเคมีออกไปจากแหล่งใกล้ชุมชนใกล้โรงเรียน ขอบคุณมากครับ
เลยบอกไม่ถูก
ไอ้ที่ไม่ ไม่มีผลกระทบนี่เพราะเราไม่รู้มาก่อนว่ามีสารบีทีเก็บอยู่นั้นหรือว่า
ใช่
อ๋อ แล้วทางอำเภอเขาขนย้ายเอาไปนี่เราเรารู้ไหม
ตอนคนย้ายรู้
รู้ว่าย้ายอะไร
ย้ายสารเคมีนี่แหละรู้
ทีนี้พอรู้ว่าย้ายออกไปนี่คือที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลย
เนี่ยไม่เคยรู้
เพิ่งมารู้ตอนเนี้ย
เพิ่งมารู้ตอนที่เขาจะเริ่มย้ายกันนี่แหละ
แล้วเรารู้สึกไงโล่งใจไหมหรืออะไร
มันรู้สึกในความรู้สึกจริงๆก็มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเราสักเท่าไหร่หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่อยู่แล้วแวกนั้นก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร
เคยได้กลิ่นได้ไหม
ไม่ได้
ลมพงลมพัดอะไร
ไม่มีเลย
แล้วเคยเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นไหม
ใกล้ตอนที่เขาเคลื่อนย้ายกันไปอยู่ยืนยืนดูเขาทำด้วย
มีกลิ่นไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
ไอ้กลิ่นแบบเหมือน
ไม่มีกลิ่นน้ำยาไม่มีอะไรนะ
น้ำยาน้ำหมักอะไร
ไม่มีเลยแต่เห็นน้ำหมักเป็นน้ำดำมาเห็นแต่ว่ากินนะไม่เห็นไม่มีกินไม่ไม่ได้กินนะ
แล้ว แล้วเขาย้ายออกไปนี่เป็นไงดีไม่ดีอ่ะ
ก็มันก็ดูโล่งนะแต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้ใช้งานนะ
เห็นว่าเขามีโปรแกรมจะใช้งานอยู่เนี่ย
เห็นว่าอยู่นะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาใช้หอประชุมใหม่กันอยู่ อันนี้เขารื้อไปแล้วก็น่าจะทำอะไรได้แหละ
เพราะว่าครับในส่วนของสารบีทีเนี่ยที่มันคาราคาซังมานานแล้วเนี่ยแล้วก็เราในส่วนของอำเภอเมืองประจวบเนี่ยตอนนี้ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับตามที่รัฐมนตรีเกษตรสั่ง
ครับ ครับ ครับก็กลับเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องสารบีทีนี้นะครับตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านได้มอบแนวทางไว้ ก็ขอเรียนว่า ในส่วนที่ไว้ที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ได้มีการตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะดำเนินการครับโดยได้มีการตรวจสอบ ในเรื่องของ สารเคมีว่ามียังคงมีความเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายหรือไม่ก็ได้รับการยืนยันนะครับจากกรมวิชาการเกษตรนะครับจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมายืนยันว่าไม่ไม่ไม่ได้มีสภาพเป็นสารเคมี นะครับส่วนที่สองก็คือว่าเรื่องการนำไป ฝังกลบนะครับก็เป็นวิธีการที่ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ได้มาดูกันแล้วว่าวิธีการที่จะนำไปก็คือไปฝังกลบในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนคณะทำงานของทางอำเภอเมือง มีทั้งในส่วนของ ข้าราชการฝ่ายอำเภอนะครับในส่วนของกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็ในส่วนของ กระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมกันดูแล้วก็มีการขนถ่ายโดยใช้งบประมาณของกระทรวงเกษตรนะครับก็ไปดำเนินการในพื้นที่ที่เตรียมไว้แล้วก็ได้มีการ สอบถามประชาชนนะครับที่อยู่ในละแวกนั้นก็ได้รับการเข้า เข้าใจแล้วก็ยอมรับนะครับว่า สารตรงนี้มันไม่ใช่สารที่อาจจะมีพิษมีภัยใดๆครับ
ก็คือเอาไปฝังกลบแล้ว
ไปฝังกลบเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อย่างในส่วนที่หอประชุมสนามกีฬาทับสแกอะไร
อ๋อครับผมในส่วนของทับสแกเนี่ยเนื่องจากว่า กรณีเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันครับ ก็จะต้องมีการนำ ข้อมูลตรงนี้ไปปรึกษากับทางกระทรวงเกษตรเช่นเดียวกันครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรในการดำเนินการซึ่งในรายละเอียดอาจจะมีความแตกต่างกันก็คงจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งที่จะให้ทางอำเภอทางจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้พูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่ รับผิดชอบโดยตรงครับ
ทีวีคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน